ขุนพลน้อยผู้ชายมวยไทยที่มีชื่อเสียงจะต้องการเข้าชีวิตของนักมวยเมียนมาที่มีชื่อเสียงทั้งซ่อนรักแฟร์เทคและโมเทตออง ซึ่งเขาได้ชนะตัวแทนจากประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วถึง2รายทำให้เขามีข้อมูลและประสบการณ์ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในการแข่งขันขุนพลน้อยที่มีชื่อเสียงในหมู่นักมวยไทย จะต้องการเข้าชีวิตของนักมวยเมียนมาที่มีชื่อเสียงทั้งซ่อนรักแฟร์เทคและโมเทตออง ซึ่งเขาได้ชนะตัวแทนจากประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วถึง2รายทำให้เขามีข้อมูลและประสบการณ์ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในการแข่งขัน ขุนพลน้อยที่มีชื่อเสียงในหมู่นักมวยไทย จะต้องการเข้าชีวิตของนักมวยเมียนมาที่มีชื่อเสียงทั้งซ่อนรักแฟร์เทคและโมเทตออง ซึ่งเขาได้ชนะตัวแทนจากประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วถึง2รายทำให้เขามีข้อมูลและประสบการณ์ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในการแข่งขันขุนพลน้อยที่มีชื่อเสียงในหมู่นักมวยไทย จะต้องการเข้าชีวิตของนักมวยเมียนมาที่มีชื่อเสียงทั้งซ่อนรักแฟร์เทคและโมเทตออง ซึ่งเขาได้ชนะตัวแทนจากประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วถึง2รายทำให้เขามีข้อมูลและประสบการณ์ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในการแข่งขัน